มาติดตามทางด้านของ FBI เปิดเองด้านมืดอเมริกามี 33,000 แก๊ง เผย 11 รัฐสุดอันตราย ประชาธิปไตยแบบนี้ต้องไม่เกิดในเมืองไทย จากที่วันนี้วันที่ 11 กรกฎาคม 2565 ดร.สมเกียรติโอสถสภา อดีตอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลด้านมืดของสหรัฐอเมริกา ผ่านการโพสต์ข้อความลงใน Facebook มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง ทั้งนี้เนื้อหาบางส่วนที่ดร.สมเกียรติได้เผยแพร่เอาไว้ระบุว่า ด้านมืดของอเมริกาคุยกันแบบเลวลิสในอเมริกามีแก๊งถึง 33,000 แก๊ง แก๊งเหล่านี้มีสมาชิกรวมกันแล้วถึง 1.4 ล้านคน ตามข้อมูลของ FBI กระจายอยู่ในรัฐต่างๆ แทบทั่วทุกรัฐ มีทั้ง street gang แก๊งมอเตอร์ไซค์ แก๊งที่อยู่ในเรือนจำ Prison Gang แต่สั่งการให้ก่ออาชญากรรมจากในคุก ปีที่แล้วยึดโทรศัพท์ได้ 10,000 เครื่อง ยึดไม่ได้อีกมากอยากรู้ว่าหน้าตาชาวแก๊งเป็นอย่างไร นึกถึงหนังอเมริกันละกัน ของจริงโหดกว่านั้นมาก พกปืนเดินกันว่อน อเมริกันชนมีอันตรายมากๆ น่าสงสาร ตำรวจเอาไม่อยู่ กฎหมายจัดการไม่ได้ บางส่วนก็เป็น voting gang ข่มขู่คนไปลงคะแนนเสียง เชื่อมโยงกับนักการเมือง วุฒิสมาชิก คุกคามการขนส่ง การก่อสร้าง เป็นผู้มีอิทธิพลจำนวนสมาชิกของแก๊งพวกนี้เพิ่มขึ้นรวดเร็วทุกปี หาสมาชิกใหม่เข้ามาตลอด เด็กวัยรุ่นต้องมา ไม่งั้นไม่ปลอดภัย ไม่มีอาชีพ พวกที่อพยพเข้าเมืองปีละร่วม 800,000 คนก็มาร่วมกับแก๊งพวกนี้ ข้อมูลเหล่านี้เป็นรายงานของ FBI ครับ แก๊งโหดที่สุด จะมาจากอเมริกากลาง อเมริกาใต้ เอเชียก็มี ถ้าคนไม่ปลอดภัยไม่มีเสรีภาพจะเรียกว่าประชาธิปไตยได้อย่างไร อยู่อเมริกาถ้าไม่มีรถส่วนตัว อย่าเดินทางกลางคืนหลัง 2 ทุ่ม อันตรายสุดๆ ผมเจอมาแล้ว ย่านใจกลางเมืองชุมชนทางรถไฟ รถเมล์ ดงเลยครับ หลายย่านตำรวจยังไม่กล้าผ่าน รัฐที่อันตรายที่สุดคือรัฐโอคลาโฮมา แมริแลนด์ ฟลอริดา ลุยเซียนา เดลาแวร์ เซาท์แคโรไลนา นิวเม็กซิโก เนวาดา เทนเนสซี วอชิงตัน แคลิฟอร์เนีย FBI ประกาศมาร่วม 50 รัฐ เมืองที่น่ากลัวที่สุดคือดีทรอยต์ โอ๊กแลนด์ เซนต์หลุยส์ เมมฟิส สต็อกตัน บัลติมอร์ คลีฟแลนด์ แอตแลนตา และมิลวอกกี้ ไม่ใช่ว่ามันจะอันตรายทั้งรัฐทั้งเมือง มีเขตอันตรายอยู่เป็นแหล่งๆ คนในเมืองในรัฐรู้ดีว่าที่ไหนเขตใด จึงควรมีคนที่รู้จักเป็นที่ปรึกษา บางทีดูราคาบ้านก็รู้ อเมริกาเป็นดงอาวุธมีอาวุธปืนถึง 310 ล้านกระบอก คนอเมริกัน 47% มีปืน ยิงกันทุกวัน เมื่อวานยิงกันเจ็บตายไป 84 คนที่ชิคาโก ทุกๆวันคน 80 คนจะถูกฆ่า บาดเจ็บ 300 ใช้ปืนก่ออาชญากรรม 3,000 ครั้ง นี่คืออเมริกา มีสถิติบอกว่าคนอเมริกันตายจากปืนในประเทศมากกว่าที่ไปตายในสงครามทุกครั้งร่วมกัน อันตรายของอเมริกาอยู่ในประเทศไม่ใช่จากภายนอก 70% ของปืนในเม็กซิโกมาจากอเมริกาทำรายได้เยอะ การค้าปืนเกิดจากการคอร์รัปชันในการออกใบอนุญาตพ่อค้าปืน 1% ขายปืน 60% ของทั้งหมด มีรายงานปืนหายเยอะ สมาชิกแก๊งต่างๆซื้อปืนต่อในตลาดมืด ผมว่าเป็นประชาธิปไตยที่บ้ามากมิน่าอเมริกาจึงเฉยๆกับที่รบกันในเมืองไทย เป็นวัฒนธรรมของเขานั่นแหละ ประชาธิปไตยแบบอเมริกาต้องไม่เกิดในเมืองไทย มีประชาธิปไตยที่ห่วย สังคมเดือดร้อนแบบอเมริกา เราต้องมีประชาธิปไตยที่มีระเบียบแบบสิงคโปร์ ผมสงสารอเมริกาจัง จะส่งลูกหลานไปเรียน เลือกมหาวิทยาลัย เลือกเมืองดีๆละกัน โลกมิได้สวยงามดอก สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาแนะนำเสื้อโปโลสถาบันทิศทางไทยค่ะ รับรองว่าสวมใส่สบาย ระบายอากาศได้ดีใส่แล้วไม่ร้อนอย่างแน่นอน อีกทั้งยังทรงสวยด้วยนะคะ สามารถนำเอาไปแต่งได้แบบว่าเข้ากับหลายสไตล์แล้วก็หลายลุคเลยทีเดียว บนเสื้อนะคะก็จะมีการปักโลโก้สถาบันทิศทางไทยด้วยนะคะ ส่วนสีค่ะก็มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ก็คือสีน้ำเงินนาวี แล้วก็มีสีเบจนะคะ อย่างที่ใส่อยู่นี้ โดยไซส์ก็มีให้เลือกอยู่ด้วยกันทั้งหมด 5 ไซส์ค่ะ มีไซส์ S M L XL แล้วก็ 2XL ค่ะ ปกตินะคะจะขายอยู่ที่ 439 บาท แต่ว่าวันนี้จะโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เหลือเพียง 399 บาท แถมส่งฟรีอีกด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกันนะคะ มาร่วมสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยทำงานเพื่อชาติ แอดไลน์มาได้เลยค่ะที่ @shopsy.store หรือว่าจะโทรมาก็ได้นะคะที่หมายเลข 021146663 ค่ะ